สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมานะคะทำความรู้จักพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ เงินไหลมานะคะโมจิโต้นะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะคะอาจจะรู้จักมันแล้วนะคะสำหรับคนที่ชอบปลูกต้นไม้ ส่วนใครที่ยังไม่รู้จักนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะพามาทำความรู้จักกับน้องเงินไหลมาโมจิโต้นะคะ เป็นตระกูลซิงโกเนียมนะคะ ซึ่ง อ่าเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งเลยนะคะ ที่ชอบมากๆเลยนะคะ สำหรับนะคะ เจ้าเงินไหลมาโมจิโต้ตัวนี้เนี่ยนะคะ เราให้ดูลายใบก่อนนะคะ สวยมากนะคะ สวยมากดูนะคะ ดูความสวยของเขานะคะ เป็นตระกูลซิงโกเนียมนะคะ สามารถเป็นพืชตระกูลเลื้อยขึ้นเสาได้นะคะ อันนี้เราก็ทำแบบบ้านๆเลยนะคะ ใครที่มีความชื่นชอบน้องนะคะ ก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ นี่เลยต้นจริงคือสวยมากนะคะ ใบของน้องคือจะเป็นผิวคางคกแบบนี้นะคะ ลายสวยๆแบบนี้เลย ต้นนี้นะคะ ตอนซื้อมานะคะ มีแค่ไม่กี่ใบนะคะ แต่คราวนี้เนี่ยนะคะ ด้วยความที่น้องเลื้อยขึ้นเสาเก่งนะคะ ตอนนี้โตแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการล่อรากนะคะ แบบ ธรรมดาธรรมดาง่ายๆเลยนะคะ เป็นอะไรที่เบสิกมากนะคะ ตอนแรกที่เราซื้อมาเนี่ยนะคะใบน้องจะยังคางคกนะคะ แต่ว่า นะคะ ตอนที่เราเอาน้องไว้ในร่มค่ะนะคะ เห็นไหมคะว่าความที่เขาเป็นผิวขรุขระจะหายไป ผิวเขาจะเรียบนะคะ เพราะฉะนั้นก็เราก็เลยเอาทดลองค่ะ ทดลองนะคะ เอาน้องไปไว้กลางแดดค่ะ ปรากฏว่า นะคะ น้องชอบแดดค่ะนะคะ พอ เจอแดดเท่านั้นแหละค่ะนะคะ นี่เลย ผิวนะคะขรุขระกลับมาด้วยความสวยงามแบบสวยอลังการมากเวอร์ นี่เลยยิ่งนะคะ เจอแดดยิ่งสวยค่ะ ชอบแดดร้อยนะคะ ฝนร้อยได้เลย นี่ใครเลี้ยงโมจิโต้ต้องแดดร้อยฝนร้อยได้เลยนะคะ ได้เลย ถ้า เขาไม่เจอแดดเห็นไหมคะ อันนี้คือหญ้า <laughs> คือหญ้านะคะ เดี๋ยว เราชอบให้มันชุ่มชื่นอ่ะ จริงๆหญ้ามันก็สวยดี ถ้าเรามองให้มันแบบเป็นศิลปะนะคะ มันก็สวยนะคะ อ่ะตอนแรกเขาไม่เจอแดดเห็นไหมคะ ความขรุขระเขาก็จะหายไป แต่ก็จะเป็นลายอยู่นะ แต่ก็จะเป็นลายอยู่นะคะ แต่เป็นลายอยู่ แล้วก็เลยทดลอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่จะปลูกเงินไหลมาโมจิโต้ ก็ควรที่จะให้น้องเจอแดดนะคะ เจอแดดแบบนี้เขาจะชอบมาก ใบเขาจะเป็นแบบลักษณะขรุขระแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะที่โดดเด่นของเขา เป็นสีเขียวผิวขรุขระนะคะ ความสวยงามจะเริ่มมาทันที นี่เลย นี่เลยนะคะ อันนี้กำลังแทงยอดมาใหม่แบบนี้เลยสำหรับวิธีการขยายพันธุ์ค่ะ เราสามารถล่อรากนะคะ นี่เลยค่ะ การล่อรากแบบง่ายๆนะคะ ข้อตาของเขาแต่ละข้อมันจะมีรากอากาศโผล่ออกมา ถ้าเราอยากใช้รากอากาศโผล่เยอะๆ ใช้แบบนี้เลย ง่ายๆ ด้วยความที่แบบว่า เชือกฟางมันเบาใช่ไหมเราก็เลยต้องอใช้มันให้เป็นประโยชน์ โดยการเอาสเฟกนัมมอสนี่เลยนะคะ มาพัน รอบๆบริเวณรากอากาศ แล้วก็ เอาเจ้าปอฟางเชือกฟางค่ะพันรอบ เพื่อที่จะให้สเฟกนัมมอสนะคะ อยู่ติดกับรากอากาศแบบนี้เลย แล้วเบา เบาจนแบบว่าน้องก็ไม่รู้สึกอะไรนะคะ ว่ามันมีอะไรหนักๆมาถ่วงนะคะ ก็ให้เขาเลื้อยขึ้นเสาได้ตามปกตินะคะ เวลาที่เราจะขยายพันธุ์ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ตรงนี้มันจะมีรากอากาศเห็นไหม นะ เราสามารถสับข้อตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะเอาเขาเนี่ยไปขยายพันธุ์ นี่เลยนะคะ รากอากาศออกตรงนี้เราสามารถตัดตัดเอาปูนแดงทานะคะ เหมือนคลิปก่อนๆที่เราแยก พืชอื่นๆนะคะ พืชอื่นๆนะคะ อย่างต้นนี้เนี่ยมีกี่ใบก็นับเลยค่ะนะคะ เราสามารถแยกได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าต้นนะคะ มีอยู่สิบกว่าใบค่ะ แยกได้ประมาณเก้าต้นเนาะ นี่เลย อันนี้ก็ร่อรากแบบ แบบบ้านๆเลยนะคะ ก็คือเอาสเปกน้ำหมอใส่ถุง แล้วก็เอาไปประกบกับรากของเขานะคะ โอ้โห ปรากฏว่า เลิศมาก รากมาไวมาก แล้วก็น้องโตไวมาก อันนี้แค่ไม่กี่เดือนเองนะคะ มาแบบเป็นสิบสิบใบแล้วนะคะ แล้วก็ชอบแดด บอกไว้เลยว่านะคะ น้องซินโกเนียมเนี่ยชอบแดด นะคะ น้องชอบแดดมาก เพราะฉะนั้นใครที่จะเลี้ยงน้องนะคะ เลี้ยงกลางแดดได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าน้องจะ เอ่อเฉานะคะ นี่เลยเห็นไหมคะ ความขรุขระความคังคกของเขา คือดีมากนะคะสำหรับวันนี้เนาะก็มาแชร์เคล็ดลับนะคะ การปลูกซิงโกเนียมนะคะ อ่า โมจิโต้หรือเงินไหลมานะคะโมจิโต้นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นกระแสอยู่พักหนึ่งเลยเพราะน้องมีความสวยแล้วก็โดดเด่นนะคะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็กดแชร์นะคะ กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ใครสนใจจะนะคะซื้อนะคะน้องก็ได้เลยนะคะ โทรมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ